เราไปเที่ยวห้วยกุบกับมา ก็ ห้วยกุบกับก็มีชื่อมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีคนไปเที่ยว พอสมควรแล้วก็เลยตามรอยเขาไปบ้าง ก็ตัวห้วยกุบกับอยู่ ใกล้ๆกับแก่งกึ๊ด งงไหม ก็อยู่อำเภอแม่แตงจังหวัด Chiangmai เนี่ยแหละ ก็คือถ้าใครไปถึงแก่งกึ๊ดแล้วเนี่ย ก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นห้วยกุบกับ แก่งกึ๊ดเป็น เหมือนลำธารที่มีแก่งให้ล่อง แล้วก็ถ้าเกิดคนจะขึ้นไปห้วยกุบกับเนี่ย แนะนำว่าให้นั่งรถของชาวบ้านหรือ Homestay ที่เราจองไว้ขึ้นไป เพราะว่า มันเป็นทางดินลูกรังที่ บางจุดแคบบางจุด ชัน บางจุดเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมากเลย ก็นั่งรถ ของ Homestay ขึ้นไปประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้ว ก็ที่ผมไปก็ขึ้นไปช่วงเย็นไปหน่อย ขึ้นไปก็คือพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว ขึ้นไปก็ประมาณ5โมงเย็นแล้ว ที่พักส่วนใหญ่จะเป็น Homestay ของ ชาวเขาบนนั้นนะ ที่พักส่วนใหญ่จะหัน หน้าไปทางทิศตะวันตก คือสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้ เกือบทุกที่เลยนะ ก็ แนะนำว่า ขึ้นไปเร็วหน่อยก็ดี ก็จะได้มีเวลา set up จัดของ เดินดูวิว แล้วค่อยมานั่งดูพระอาทิตย์ตกช่วงเย็นๆค่ำๆ ก็ถ้าใครอยากจะไปเนี่ยแนะนำว่าไปวันธรรมดาดีกว่า เพราะว่าเสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างเยอะ พอคนเยอะก็ปัญหาเยอะ ก็อาจจะมีเสียงดัง กินเหล้ากินเบียร์กันจนถึงแบบ ดึก ก็อาจจะทำให้นอนลำบากหน่อย เพราะว่า มันเป็นบ้าน Homestay นะของชาวเขาก็จะไม่ได้แบบ หรูหราอะไรมาก ก็ตาม ชาวบ้านทั่วไป ก็ถ้าเกิดว่าไปเสาร์อาทิตย์เจอคนเยอะๆก็ เจอปาร์ตี้เข้าไป เจอปาร์ตี้เข้าไปดึก จนถึงเที่ยงคืนตีสองเนี่ย ก็ลำบากเลย ก็ผมไปถึงอย่างที่บอก5โมงเย็น แล้วก็นั่ง เล่นเตรียมตัวนั่งดูวิวถ่ายรูปคุยกันไปเรื่อย รอหมูกระทะที่จองกับ ทางที่พักไว้ให้มาส่ง ก็สักประมาณค่ำๆหน่อยเขาก็เอาหมูกระทะมาตั้งไว้ให้นั่งปิ้งกินไปสักพักหนึ่ง ก็ อิ่มนั่ง ชมวิว ก็คือมันก็จะมืดๆหน่อย ไม่ได้มีวิวอะไรให้ดู แล้วก็อากาศก็เย็นสบาย ช่วงที่ไปก็ยังไม่หนาวมาก แต่ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะ แล้วก็ วิวก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่ามันมืดไปหมด แล้วก็มันมีแสงไฟจากบ้าน ชาวบ้านจาก Homestay จากที่พักเราเนี่ยก็เยอะอยู่พอสมควร ทำให้แบบ มันเห็นดาวไม่ชัด ถ้าเกิดว่าไม่ปิดไฟหรือว่าไม่ไปอยู่ในจุดที่มันมืด พอกินข้าวอะไรเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนอนกันได้ กิจกรรมกลางคืนก็ไม่มีอะไรมากก็นั่ง หลังจากกินหมูกระทะก็นั่งคุย ใครปาร์ตี้อะไรก็ว่ากันไป ส่วนผม ก็สายนอนก็ไปถึงก็นอนไป บังเอิญโชคไม่ดีเท่าไหร่ก็ เขามีปาร์ตี้กันจนถึงดึก ก็ทำให้นอนดึกหน่อย พอตอนเช้าก็จะมี กิจกรรมให้ไปที่ผาสามเหลี่ยมเป็นจุดขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ต้องออกกันตั้งแต่ตี 4นะเพื่อว่า จะให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า ซึ่งผมไม่ได้ไปเพราะว่าตื่นไม่ไหวนอนดึก ก็อาศัยเดินถ่ายรูปเดินดูวิวแถวแถวที่พักแถวแถวหมู่บ้านตรงนั้น ก็แนะนำนะว่าให้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นในจุดในทางทิศตะวันออกซึ่งที่พักส่วนใหญ่ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทั้งหมดเลย ทิศตะวันออกพระอาทิตย์ขึ้นสวยสวยมากก็จะเห็นเป็น ภูเขาแล้วก็มีเมืองอยู่ด้านล่างอะไรเงี้ย ทะเลหมอกก็พอมี ในวันที่ไปนะวันอื่นก็อาจจะมีเยอะ กว่านี้ ก็เดินดูวิวอะไรในหมู่บ้านไปก็จะแนวชาวบ้านชาวบ้านภูเขาภูเขาชาวเขาเลยก็ได้บรรยากาศเงียบๆสงบดีในตอนเช้านะเพราะว่ากลางคืนเนี่ย จะคนละอารมณ์กับตอนเช้าเลย ก็เดินดูวิวกินข้าวเช้าอะไรเสร็จก็เดินทางลง จากเขาไปด้านล่างขาลงก็จะเร็วกว่าขาขึ้นหน่อยแต่ก็อยู่ประมาณ 10-15 นาที ก็รถก็จะมาส่งที่ลานจอดรถบริเวณแก่งกึด ก็ จบทริปที่ เราไปเยือนห้วยกุบกับ ก็เดี๋ยวรอติดตามทริปต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ลองดูครับยังมีอีกหลายคลิปเลยพยายามเร่งๆตัดอยู่ บังเอิญช่วงนี้เพิ่ง ประกอบคอมใหม่ ก็ ทำให้ตัดคลิปเร็วขึ้นเยอะเลย แล้วรอดูคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมและจะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปของผมขอบคุณครับ